ข้ออะไรกันบ้าง เดี๋ยวคุณน้องขอน้องนะคะ Lalynn นะคะออกมาอ่านคำศัพท์นะคะ แล้วก็คำแปลให้กับคุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกวิศราค่ะ น้อง Lalynn ค่ะ อยู่ห้อง K2 Poppy ค่ะ L I ไล ขอ อา วอ ขาว ไม้โทข้าว ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือเลยเก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะ เดี๋ยวคุณน้องจะให้เด็กๆนะ อ่านตามน้อง Lalynn ให้น้อง Lalynn เป็นคนชี้นะ เด็กๆ อ่านตามน้อง Lalynn ดัง ๆ เลยนะคะ ว่าอะไร
L I ไล ขอ อา วอ ขาว ไม้โทข้าว
โอ้โห เด็กๆ เก่งเยี่ยมกันทุกคนเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ